สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของแม่พังลำไยของเรานะคะ วันเกิดครบ สามสิบแปด ปีนะคะ บริบูรณ์ของแม่พังลำไยนะคะ น้องเกิดวันที่ สามสิบ มกรานะคะ แม่ควานก็เลยนะคะนำคะแนนจากแม่ๆที่สนับสนุนผลไม้ในแต่ละวันนะคะ มาร่วมจัดวันเกิดให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้เมตตานะคะ ได้มีความเมตตานะคะ จากแม่ยุ้ยนะคะ แล้วก็แม่เยานะคะ แม่พี่โยนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ มารวมคะแนนเพื่อที่จะได้จัดวันเกิดให้น้องนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะครอบครัวของช่องพลายลีซอนะคะ ที่เมตตาเข้ามานะคะ จนได้จัดวันเกิดให้แม่พังลำไยนะคะ เราไม่ได้จัดใหญ่จัดโตอะไรนะคะ จัดเพื่อให้ช้างท้องของเราได้กินนะคะ มีแต่ครอบครัวของเราเท่านั้นนะคะ ที่มาจัดงานนะคะ มีหนุ่มน้อยรีซอนะคะ ที่เพิ่งหายจากตกมันนะคะ มาร่วมอวยพรพี่สาวนะคะ มาร่วมอวยพรพี่สาวนะคะ แม่กวานก็เลยถ่ายมานำเสนอให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ ว่าผลไม้นะคะ ที่คุณแม่เมตตาเข้ามานะคะ เรามาจัดออเดอร์ให้แม่พังของเรานะคะ แม่ลำไยช้างท้องนะคะ ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ จัดผลไม้ให้ลำไยเลยนะคะ วันนี้นะคะกราบขอบคุณแม่ยุ้ยเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ แม่พังช้างท้องนะคะ กราบขอบพระคุณกับทุกๆคะแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เยานะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็พี่เปิ้ลนะคะ แล้วก็พี่โยนะคะ วันนี้ที่มาสมทบทุนนะคะ เพื่อได้จัดผลไม้นะคะ ให้แม่พังลำไยช้างท้องนะคะ ขอให้พระครูประคำแห่งเจ้าช้างนะคะปกปักรักษาและคุ้มครองนะคะ บารมีแห่งช้างท้องนะคะ แม่พังลำไยจนหนุนนำครอบครัวของทุกท่านนะคะ ที่เมตตามาในแต่ละวันนะคะ ขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ขอบคุณคุณพี่เสน่ห์เป็นอย่างมากด้วยนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาด้วยนะคะ ขอให้คุณพี่เสน่ห์นะคะ จงพบแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ กราบขอบพระคุณกับทุกๆคะแนนที่มีให้ครอบครัวลำไยลีซอนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาจัดวันเกิดให้ลำไยในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่าน จงพบสิ่งดีๆนำพาชีวิตนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ผลไม้งามๆนะคะพร้อมที่จะเสิร์ฟแม่พังกับหนุ่มน้อยนะคะ เราไม่ได้จัดเยอะนะคะ เราจัดนะคะจัดแต่ครอบครัวของเราเองนะคะซึ่งมี ลำไยกับรีโซมาร่วมงานกันสองเชือกนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆนะคะยังไงก็กราบขอบคุณกับ ทุกๆคะแนนที่เมตตาแม่พังลำไยนะคะแม่พังลำไยของเรานะคะตั้งท้องสิบสี่เดือนแล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าน้องก็จะได้คลอดแล้วนะคะยังไงก็ แม่ควานก็ขอฝากแม่พังลำไยนะคะ ช้างทองนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเมตตาน้องรักน้องเอ็นดูน้องนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะน้องต้องการการบำรุงมากมายเลยนะคะแม่พังของเรา แม่พังช้างท้องน้องลำไยนะคะดูตาน้องเลยนะคะทุกท่านค่ะ ยังไงแม่ควานก็ขอให้ท่านแวะเวียน เข้ามาเมตตานะคะแม่พังลำไยของเราด้วยนะคะ ท้องสิบสี่เดือนแล้วนะคะต้องการการบำรุงมากมายเลยนะคะ ขอคะแนนนะคะน้องแสดงอะไรไม่เป็นนะคะ เป็นได้ก็คือยืนกินผลไม้จาก แม่ๆที่เมตตาเท่านั้นนะคะยังไงแม่แขนะคะในนามเจ้าของช่อง พลายรีโซแม่พังลำไยก็ขอ ฝากนะคะขอฝากแม่ๆนะคะ เมตตาลำไยช้างท้องด้วยนะคะกับหนุ่มน้อยรีซอของเรานะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหนุ่มน้อยรีซอก็จะมาถึงนะคะ อันนี้แม่ควานก็ลงให้แม่ๆได้ดูก่อนนะคะกับ ที่แม่ๆเมตตาเข้ามานะคะกับ ผลไม้นะคะ ของแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ของแม่ยุ้ยนะคะที่มอบให้หนุ่มน้อยนะคะกับแม่พังลำไยนะคะ เลี้ยงลำไยในวันเกิดนะคะกราบขอบคุณแม่ยุ้ยเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แม่ควานไม่ได้เอ่ยนามนะคะขอให้ท่านที่เมตตาเข้ามาในแต่ละวันนะคะ จงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะบุญหนุนนำพระครูประกรรมแห่งเจ้าช้างปกปักรักษาและคุ้มครอง บารมีแม่พังช้างทองนะคะขอให้ชี้ทางทุกท่านนะคะพบแต่สิ่งดีๆนำพาชีวิตนะคะที่เข้ามาเมตตาแม่พังช้างท้องของเรานะคะ สาธุบุญนะคะขอให้บุญหนุนนำขอให้ทุกท่านที่เมตตาเข้ามานะคะ ได้คืนกลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะที่ลำไยของเราก็ได้นะคะได้มีวันเกิดนะคะจากแม่ๆที่เมตตาเนาะ แล้วได้กินผลไม้นะคะจากแม่ควานที่จัดออเดอร์ให้นะคะกับคะแนนที่แม่ๆนะคะทุกท่านเมตตาเข้ามาในแต่ละวันนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงเลยนะคะหากท่านไหนได้ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้แล้วนะคะฝากเอ็นดูแม่พังช้างท้องน้องลำไยนะคะซึ่งตั้งท้องสิบสี่เดือนนะคะฝากท่านเข้ามาเมตตาอาหารในแต่ละวันด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณกับทุกๆคะแนนที่เมตตานะคะ แม่ควานอยากให้ทุกท่านเข้ามาบำรุงนะคะ เพราะว่าน้องนะคะ ตั้งท้อง สิบสี่ เดือนแล้วนะคะ ท้องเชือกแรกนะคะ น้องไม่มีน้ำนมนะคะ แม่ควานฝากทุกท่านด้วยนะคะ ฝากเข้ามาเมตตานะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าเพื่อที่จะได้บำรุงช่วงนี้นะคะ หลังจากน้องคลอดไปแล้วนะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ คุณหมอท่านอยากให้บำรุงเพื่อที่จะได้ มีน้ำนมนะคะ ไว้รองรับลูกน้อยๆในท้องนะคะ ทุกท่านค่ะแม่ควานฝากด้วยนะคะ ฝากแม่พังลำไยนะคะ ช้างท้อง สิบสี่ เดือนนะคะ ช่อง ช่องพลายดีซอแม่ลำไยนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ขอให้ทุกท่านแวะมาเมตตานางนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เป็นพระคุณอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ คิดเสียว่ามาช่วยบำรุงช้างตกงานที่กำลังตั้งท้องนะคะ ทุกท่านค่ะ แม่ควานฝากด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กับทุกคะแนนที่ท่านเมตตาจนได้จัดออเดอร์ให้ช้างท้องกินในวันนี้นะคะ แม่ควานก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้ท่านที่เมตตาพบแต่ความเจริญเลยนะคะ สวัสดีนะคะ